สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มายืดผมครับผม
มายืดผมเหรอครับครับผมโอ้ครับผมเชิญครับเชิญครับทำสีด้วยไหมครับ
ใช่ครับผม เฮ้ยไหนขอดูอ๋อสีอุ้ยสีสวยนะพี่
ได้ ได้ได้ครับได้ครับได้ครับอ๋อลูกค้า
อุ้ยผมชอบสีนี้
ครับผม
เฮ้ยสีนี้ประมาณนี้ได้ผมผมทำได้ไหมครับ ได้ได้โอเคพี่
ได้ได้ครับ ทำได้ทำได้ครับผม
ครับผมโอเคครับ
โอเคโอเคครับ โอเคโอเคโอเคครับ
อ่าเดี๋ยวเอาโฮกาเด้นโปรหนึ่งนะครับ
อะไรนะครับ
เอาโฮกาเด้นโปรหนึ่งนะครับ
ผมไม่รู้จักฮอกการ์เด้นครับผม
อ๋อครับผมโอเคเขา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 เรื่องอะไรครับเขาเรื่อง
ผม
<laughs> อันนี้นี่เคยทำสีมาป่ะครับอ๋อ
อะไรนะ
อ๋ออันนี้นี่เคยทำสีมาป่ะครับ
อ๋อไม่เคยครับ
อ๋อเดี๋ยว
อันนี้พี่ต้องถาม
อ๋ออ๋อพี่ต้องถาม
ปะโถเอ้ย
วิดังแน่เลยวะ <laughs> ดังแน่เลยอะดังแน่เลย
อ่ากูไปแล้วงั้น
โอ้ยได้เดี๋ยวเราก็ตัดทำให้ผมก่อนทำให้ผมก่อน
เฮ้ย ลูกค้าเห็นช่องทางการติดต่อมาจากทางไหนครับเนี่ย
เห็นใน ทาง
โอเคครับผมนั่นไป
เออโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงขอคิดแป๊บนึงขอคิดแป๊บนึง เห็นทาง TikTok ครับเห็นทาง TikTok
อ๋อเห็นเห็นทาง TikTok
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชอบคลิปไหนมากที่สุด
ชอบคลิปเอ่อที่เต้นนะครับที่พี่เต้นนะครับ
จริงปะเนี่ย
ใช่ครับพี่เต้นเพลง
เต้นตอนไหน
เงินกับผมมีพี่เต้นไหนพี่ลองเต้นหน่อยครับ
เงินกับว่ามีนี่เราก็เต้นนี่นี่นี่เราเราก็เต้น นี่เหรอ
ไม่
หลอกให้พี่เต้นอีกแล้วไปดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวยัง ผมไม่ทันแล้ว
อ่ะก็สภาพที่ผมเรา
ครับผม
เป็นคนผมฟูเหรอ
ใช่ครับเป็นคนผมฟูครับ
ผมฟูก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากให้มันตรงกว่านี้
ใช่ครับเพราะว่าเวลาขับรถอย่างนี้แล้วมันแบบว่า
เออ
ตอนแรกก็หล่อหล่อหล่อมาจากห้อง
เออปึ๊บปึ๊บ พอขี่รถมอเตอร์ไซค์ปั๊บ
ก็ยังหล่อเหมือนเดิมแต่ว่ามันฟูขึ้นครับแต่ว่ามันฟูขึ้นไม่เป็นทรงไม่เป็นทรงครับ
อ๋อมันฟู ไม่เป็นทรงเลย
ใช่ครับมันไม่เป็นทรง
ก็เลย เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับมันแบบว่าอุ้ยตอนแรกมันก็หล่อแต่ว่า พอออกจากบ้านปุ๊บ ก็อุ้ย ผมพูดไม่รู้เรื่องเลยว่ะพี่ <laughs> ขัดขัดได้ขัดได้
เรากินยามากี่เม็ดแล้ว
สองสองสองเม็ดไม่ไม่ได้กินไม่ได้ป่วยไม่ได้ป่วยครับไม่ได้ป่วยไม่ได้
พี่อาจจะป่วยแล้วตอนนี้ ป่วยตั้งแต่ตอนที่เราเดินเข้ามาแล้ว
อ๋อโอ้ย
อ่า
ติดตามไปติดตามนะครับ
ติดตามใช่ไหม
ใช่ TikTok
ติดตาม อ่าพี่ชื่ออะไร
ชื่อ
กูไปแล้วงั้นกูไม่ได้ดูแล้ว
ติดตามจริง
ติดตาม
ตามจริงปะเนี่ย
ติดตามครับติดตาม
เออวันนี้เราเรามายืดผมกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ เรามาเสพเรามาเสพ นะครับผม
อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้เสพ
เรามาเสพความสุขกัน
อ๋อใช่ครับเสพความเสพความมั่นใจเสพความมั่นใจครับ
ใช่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  ใช่เสพความสุขเสพความมั่นใจ
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้เราเรียนศึกษาอยู่
ปริญญาตรีครับ
ปีหนึ่งเหรอ
ใช่ครับปีหนึ่งครับเพิ่ง
อ๋อปีหนึ่งเนาะเรียนอะไรครับ
เรียนบริหารการเงินครับผม
บริหารการเงิน
ใช่ครับ
กะว่าเรียนแล้วไปนับเงินเลยใช่ไหม
กะว่าเรียนแล้วก็ ผ่านเงินครับผ่านเงิน
ผ่านเงิน
ผ่านเงินพ่อแม่ อุ้ยอุ้ย
เอ้า
ดูไม่
อีกแล้ว
ดูไม่ดีเลยพี่
พี่พี่เริ่มเดิมเริ่มเริ่มปวดขาแล้วไม่เอามุกนี้ดีกว่า
เออ
ก็มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแหละครับเราเราผ่านก่อนไงใช่ป่ะ
อ๋อแล้วเราก็ชดใช้ตอนเรียนจบ
ไม่เฮ้ยเราก็ผ่านต่อไปอ่ะ
เราก็ผ่านต่อไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็ต้องชดใช้ด้วยเนาะ
ครับครับผม
ก็คือช่วงนี้พ่อแม่เราก็ส่งเสียก่อนไง
ครับผม
ใช่ไหมเออพอพอครั้งต่อไปปุ๊บ
ใช่ครับ ก็ส่งก็
เอาเงียบ
เอาคิดนานพี่คิดนาน
คิดไม่ทันคิดไม่ทัน
เดี๋ยวนะคลิปจะนานกี่ชั่วโมง
เรามายืดผมเริ่มมาเล่นตลกเนี่ยสรุป
เออใช่ไหมพี่ฟรีสไตล์คาเฟ่นะครับฟรี
พี่ตายคาเฟ่
ฟรีสไตล์คาเฟ่
พี่ตายคาเฟ่หรือว่าพี่เปลี่ยนชื่อดีวะ
ใช่ไหมพี่เพราะว่า พี่นี่ใช้ได้เลยนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟรีสไตล์คาเฟ่แอนด์ สิงห์ลมควัน
สิ่งของบอล จะ
โอเคก็ วันนี้ เราเดินทางมาไกลไหม
อ่าจากมใหม่อะครับม
มอใหม่
มสารคามมใหม่ครับ
มหาวิทยาลัยมอใหม่ขำเลียงเนาะขำเลียง
ใช่ครับ ใช่ครับขำยังใช่ครับ
ขำเลียง
โดนตำรวจจับด้วยโดนตำรวจจับด้วย
ตอนที่มานี่เหรอ
ใช่ครับโดนตำรวจจับ
เฮ้ยโดนไปกี่เม็ดอ่ะ
โอ้โหพี่ไม่โดนโดนโดนหมวกกันน็อกโดนหมวกกันน็อก
อ๋อโดนหมวกกันน็อกโอ้ยส่งให้ด้วยส่งดีดๆมาด้วยเราเนี่ย
ใช่ครับโดนหมวกกันน็อก โอ้ไม่ไม่ นอนมาเยอะนอนมาเยอะเฉยๆครับ
นอนนอนมาเยอะ
ใช่ครับนอนมาเยอะ
นอนมาเยอะหรือว่าไม่ได้นอน เขาจับเรื่องอะไร โดนคดีอะไร
โดนคดีค้าครับ
ขา
ใช่ครับ
ขาอะไรอ่ะ
พี่ผมลืมมุกแป๊บนึงผมลืม
อีกแล้ว
<laughs> ผมลืมว่ามันต้องเล่นยังไงอะ
โดนโดนจับหมวกกันน็อกใช่ไหมแล้วก็อะไรนะใบ
ใช่ครับโดนจับ ไม่ ลืมเอาใบขับขี่มาครับ
ลืมใบขี่มีจริงๆจริงๆเรามีใบขี่ไหม
มีครับมีครับ
แต่ว่าเราไม่ได้เอามา
ใช่ครับลืม
รีบจัดเลย
รู้รีบเลยพี่ผมนัดพี่ตอน ตอนบ่ายโมงนี่นี่เพิ่งเที่ยงครึ่งผมจะรีบทำไมก่อน
เอาเหรอ เออว่ะรีบมาทำไมเนี่ยเราจะไปเรียนไหมเนี่ย
<laughs> ใช่ไหม ไปครับไปครับอันนี้
ไปไปกี่โมง
แคปให้แม่ผมดูนะไปเรียนครับ
ฮะ
ไปเรียนไปเรียนครับ
ไปไปกี่โมงครับวันนี้
ไปบ่ายสามครับ
อ๋อไปบ่ายสาม
ใช่ครับ
อ๋อเราก็เลิกอีกทีอ่าตีสอง
อันน่าจะอยู่ร้านเราแล้วครับตีสอง
เอา โอเค
อันนี้ไม่อันนี้ไม่เอาอันนี้ตัดออกอันนี้ตัดออกอันนี้ตัดออก
ตัดออกนะตัดออกนะอันไหนอันเนี่ยที่ที่เราถ่ายกันทั้งหมดเนี่ยอันไหนอ่ะที่ไม่ดีเนี่ยพี่จะเอาลงให้หมดเลยพี่จะเอาลงให้หมดเลยพี่จะเอาลงให้หมดเลย
โอ้
ล้อเล่นล้อเล่นอันไหนที่ไม่ดีเออตัดออกตัดออกนะครับอ่ะไม่พูดพูดปั๊มเพลงละ
เออ ตัดออกตัดออกตัดออก ใช่พี่เปลืองเมมเปลือง
เนาะ เสริมเสริมหล่อดีกว่า
โอเคเสริมหล่อครับเดี๋ยว
โอเค ไป
let's go
ไม่ไป
หมายถึงไปไปตัดผมโอ้
เราอะไปไป ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น โอ้โห
อื้อหือ
พี่นึกว่าแต่ขนมจีบซาลาเปาเนี่ย
ขนมจีบซาลาเปาอะไรครับ
เออว่ายังไม่ได้คิดเลย <laughs> คัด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 เป็นไงบ้างครับน้องเป็นไง
โอ้โห เห็น before กับ after ไหมครับต่างกันแค่ไหนครับโอ้โห นี่หล่อจริงนะเนี่ย
ใช่ไหม
เอาจริงป่ะครับพี่สามพันผมก็จ่ายนะราคานี้สามพันก็จ่ายอืม
พี่ก็ว่า จริงปะ จ่ายจ่ายพี่ให้พี่ป่ะวันนี้
จ่ายราคาเดิมเลยครับ
อ๋อโอเค
พูดเฉยๆพูดเฉยๆจริงๆมันคุ้มมากเลยทุกคนคือหล่อจัดเลยเอาจริงหล่อจัดเลยแบบว่า
ใช่ไหม
ปกติ
ตอนแรกไม่ตอนแรกพี่นึกว่าแต่ซาไกนะแต่ตอนแรกมา
เอาขนาดนั้นเลยเหรอขนาดขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณนั้นเลย
แต่ว่าตอนนี้เป็นไงครับ
อย่างนี้เลยครับ
โอ้โหหล่อเหรอ อะไรอะ
รอ
อ๋อหล่อโอเคครับโอเค
รอรอรอแต่เราโอเคเนาะ
โอเคมากพี่โอเคมาก
โอเคมากเนาะเดี๋ยวจะบอกวิธีการดูแล
อ่าโอเคครับ
นะครับ สระผมเนี่ย แชมพูอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็คือไม่ได้ใส่ทรีทเมนต์อะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้ใส่เลยครับ
แต่ทีนี้หลังจากที่เรายืดผมไปแล้วพี่แนะนำให้เราสระสระแล้วเราอ่าใส่ทรีทเมนต์แทนครีมนวดนิดนึงนะครับ
โอเคครับ
ใช่ถ้ามีเวลาก็หมัก ห้าถึงสิบ นาทีแต่ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็นวดนวดแล้วก็ล้างได้เลยนะครับในช่วงแรกมันจะเติมเต็มสารอาหารให้อ่าเข้าสู่เส้นผมเราเพื่อไม่ให้ผมเราเนี่ยแห้งเสียนะครับเพราะว่าเกล็ดผมเราจะเปิดในช่วงแรก
โอเค ครับผม โอเค
นะเพราะมันโดนเคมีเพราะงั้นเราต้องบำรุงในอาทิตย์สองอาทิตย์แรกนะครับ
ครับผม ครับผม
โอเคนะครับ อ่ะวันนี้ก็ ขอบคุณน้องมากนะครับขอบคุณมากครับที่วันนี้เรามาแบบเอ้ยมาแบบให้ความสนุกสนาน
ขอบคุณครับผมหล่อมาก เอ้ย
พี่ด้วยนะครับอ่า
ให้ผมด้วยครับสนุกมากครับ
ใช่ไหมนะครับเป็นกันเองด้วยเนาะ
สนุกมากครับ ครับผม
โอเคขอขอให้โชคดีแล้วไว้โอกาสหน้า
ครับผม โอเคพี่
เจอกันใหม่
เจอครับ
รอบหน้า อย่าลืมเอาบัตรประชาชนแล้วก็เอา อ่า
เบฟพี่
ใบขับขี่สำเนาทะเบียนบ้านนะครับผม
เอามาให้ครบเลย
มาสมัครงานที่นี่เลย
ออกมาสมัครงานที่นี่เลยโอเคครับ
เอาเลยโอเคครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ